แต่ตอนนี้น้องก็ดีแล้ว
แต่กินโชคความโชคดีของเขาคือเขากินแล้วเขาวิ่ง
ย้อนฟังสัมภาษณ์เข้มมุกดา งานนี้คงเศร้ากับน้อง Lucky มาก ล่าสุดหนุ่มเข้มหัสวีร์ได้มาอัปเดต การเสียชีวิตของน้องหนูสุดที่รักอย่างน้อง Lucky ซึ่งดูเศร้าอย่างมากและมีสาวมุกดาเอง ก็ร่วมแสดงความเสียใจในครั้งนี้ แต่ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่รับน้อง Lucky มา ต้องบอกเลยว่าเป็นความน่ารักของสาวมุกดา ที่อยากให้หนุ่มเข้มมีสัตว์เลี้ยง จึงซื้อน้องหนู Lucky ให้กับหนุ่มเข้มหัสวีร์เลี้ยงนั่นเอง แถมยังชื่นชมหนุ่มเข้มที่สามารถเลี้ยงหนูออกมาได้อ้วนตุ้มมุอย่างน่ารัก จนทำให้สาวมุกดาถึงกับแซวหนุ่มเข้มไม่หยุดว่าเลี้ยงยังไงถึงน่ารักและอ้วนขนาดนั้นนั่นเอง ซึ่งดูหนุ่มเข้มที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็เขินและบอกว่าคุณแม่เป็นคนเลี้ยงดู ซึ่งต้องยอมรับจริงๆนะคะว่า ตอนนั้นที่ให้สัมภาษณ์ถึงน้อง Lucky ดูมีความสุขมากๆ และหนุ่มเข้มเองก็ดูเขิน เรียกได้ว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้จริงๆค่ะ ก็ความน่ารักของคู่นี้เขามาเต็มจริงๆ ถึงตอนนี้จะสูญเสียน้อง Lucky ไป แต่มั่นใจค่ะว่าสาวมุกดาจะต้องหาสิ่งใหม่ๆให้หนุ่มเข้ม เพื่อเป็นเครื่องแทนใจได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะเวลาคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันก็น่ารักมากๆเลยทีเดียว เวลาให้สัมภาษณ์ทีก็เจอพิรุธที แบบนี้จะไม่ให้ทุกคน อยากจะเชียร์ให้เลื่อนสถานะจากคู่จิ้นฟินเวอร์ไปเป็นแฟนได้ยังไงกันคะ และขอชื่นชมจริงๆนะคะว่าทั้งหนุ่มเข้มและสาวมุกดา ดูสวยหล่อมากขึ้นจริงๆ ขนาดออกกำลังกายหนักในส่วนของหนุ่มเข้มก็ยังดูแลตัวเองดีขนาดนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ ทำงานหนักแต่ได้พักผ่อนก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ดูหน้าตาสดใสหรือเปล่าคะ เอ๊ะ หรือว่ามีความรักกันแน่ เขินหมดแล้วนะคะเนี่ย
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า